ทำไมมิคาเอลไกเซอร์ถึงเก่งกว่านักเตะทุกคนในทีมบาสตาร์ดมุนเช่น จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเนบ DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผม ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับ หรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ย สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับ เข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม <laughs> ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
กูเปิดคลิปมานี่เรียกตีนซะแล้วนะครับ <laughs> ก็สวัสดีครับวันนี้ผมนะดาฮาร์ดเรียกได้ว่าเอาจริงๆก็คลิปนี้ตามที่บอกไปนะครับน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นคลิปอวยไกเซอร์นั่นเองนะครับผมโดยคลิปนี้เนี่ยที่ผมคิดขึ้นมาได้เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนครับอย่างแรกเลยเหมือนตอนที่บอกไปนะครับช่วงนี้หมดคอนเทนต์นะครับ <laughs> อย่าลืมเข้า Discord กันมาได้นะครับเพื่อที่จะมา suggest content นะหรือว่าพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะผมว่าละนะครับคิดไม่ออกแล้วจริงๆนะสำหรับคอนเทนต์ช่วงนี้นะ ก็มาเข้าเนื้อหาเลยดีกว่านะครับโดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการพูดถึงเรื่องความสามารถของไกเซอร์ที่ผมมองว่าหลายๆคนนะอาจจะคิดว่ามันเก่งแล้วแต่ผมจะลองมาอวยให้ทุกท่านนะคิดว่ามันเก่งขึ้นไปอีกนะครับผมจะเป็นยังไงก็มารับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เข้าเนื้อหานะต้องบอกก่อนนะว่าไอการที่ผมบอกว่ามันเก่งกว่าทุกคนในบาสตาร์ดมุนเช่นเนี่ยคือไม่นับโนอานะอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วอันนั้นมันคือมันเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นอันดับหนึ่ง striker อันดับหนึ่งของโลกที่คนเขาบอกกันนะ นะครับผมฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับสำหรับ ไกเซอร์นะไม่นับโนอาผมให้มันเก่งกว่าทุกคนเลยในบาสตาร์ดมุนเช่นบางคนอาจจะบอกอิซางิเก่งกว่าแต่มาฟังกันว่าทำไมสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าโดยรวมอ่ะขนาดโดยรวมนะไม่ใช่แค่ striker อย่างเดียวอ่ะไกเซอร์แม่งก็ดีกว่านะครับผม อ่ะ เรื่องแรกเลย ผมจะมาพูดถึงเรื่องแรกเลยที่รู้สึกว่าไกเซอร์เนี่ยแม่งมันขี้โกงกว่าชาวบ้านเขามากๆคือมันใช้ตาได้ถึง2แบบ นั่นก็คือได้ทั้ง Meta Vision ได้ทั้ง Predator Eye คือมันเวอร์มากนะคือทั้งเรื่องไม่เคยมีตัวละครไหนที่มีมาก่อนที่จะดูมีหวังสุดก็จะเป็นลินแต่ว่าลินเนี่ยเท่าที่จำได้ก็ไม่ได้รับการ confirm ว่ามี Meta Vision นะครับแค่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะพออ่านเกมได้ประมาณหนึ่งเฉยๆนะครับแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ย มันดูก็จะไปสายทำลายล้างสาย flow อะไรประมาณนั้นมากกว่านะมันจะไม่ได้เน้นอ่านเกมอะไรมากขนาดนั้นนะพอมาถึงช่วงหลังๆอะเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า มันขี้โกงมากนะไอการที่คนคนหนึ่งมันจะสามารถใช้ตาได้ถึง 2 แบบด้วยกันน่ะในส่วนของ Predator Eye ก็จะเป็นแบบว่ายิงได้คมมากใช่ป่ะแล้วก็แบบ Meta Vision ก็ไม่ใช่ระดับขี้ๆนะ Meta Vision มันน่ะอยู่ในระดับที่ผมให้เลยนะ ถ้าไม่นับอิซางิมันน่าจะอยู่ใน tier สูงสุดแล้วนะครับ tier สูงสุดในที่นี้คือ tier อะไร tier เดียวกับแบบระดับฮิโอริหรือชาวอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งคือแบบ มันเวอร์มากอ่ะ คือมึงมี Predator Eye ที่มีประโยชน์มากๆอยู่แล้วในฐานะ Striker ไม่พอ ยังมี Meta Vision ที่สามารถเอาไว้เล่นคู่กับคนอื่นได้อีกนะครับ คือ นั่นแหละนะครับ เรื่องแรกก็เป็นในส่วนของการอวยเรื่องตาสองสีของมันเนาะไม่ใช่ตาสองสีกูเรียกเป็นนี่เลย <laughs> ก็นั่นแหละนะครับเป็นอวยเรื่องการที่มันสามารถสับโหมดได้นั่นเองนะ อย่างที่สองคืออันเนี้ยผมรู้สึกว่า คนที่จะอวยเรื่องเนี้ยไม่ค่อยเยอะ รู้สึกไม่ค่อยจะเห็น ก็คือเรื่อง physical มัน คือไอ stat ร่างกายมันอะ มันเวอร์มากเลยนะเว้ย ในตอนแบบว่า อาจจะไม่ล่าสุดแล้วตอนที่คลิปนี้ลงไปนะครับ เอาง่ายคือในตอนใหม่ๆนะครับ ในแมตช์ PXG เนี่ย ช็อตที่ลินน่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าไปพุ่งเข้าไปชนกับไกเซอร์ใช่ป่ะ อิซึงิคาดการณ์ว่าลินต้องการจะทำลายอิซึงิตรงๆใช่ไหม แต่ความจริงลินดันพุ่งเข้าไปชนไกเซอร์แทนอ่ะ คือมุมนั้นน่ะ เป็นใครอ่ะผมบอกเลยนะว่า แม่งก็รอดยากเว้ย คือแม่งเข้าไปแบบ ถล่มเลยอ่ะไอลินอ่ะ คือแม่งแบบเข้าไปชาร์จเลยเว้ย แต่ไกเซอร์ทำไงไกเซอร์แม่งยังจับแขนลิน และดึงตัวเองมาจากตำแหน่งที่โคตรจะเป็นไปไม่ได้นั่นน่ะด้วยกล้ามเนื้อมหาศาลหรือว่าความ flexibility ขั้นสุดยอดของมันน่ะ แล้วกลับมาแล้วก็มาดวลกับลินต่อได้คือแบบ มันเวอร์มากนะเว้ยไหนจะไอ้นี่อีกBicycle Geyser Impact ไอ้นี่ก็เวอร์ คือ Geyser Impact เปล่าๆ มันก็เป็นอะไรที่รับมือยากมากอยู่แล้วนะ เพราะขอแค่ไกเซอร์ได้เตะเนี่ย คือแทบจะการันตีเข้าเลยเพราะมันไวมากใช่ป่ะ แล้วแบบมันใช้เป็นในรูปแบบของรูปแบบอื่นก็ได้ ด้วยความที่ว่าร่างกายแม่งมัน flexibility หรือว่าสมรรถภาพร่างกายแม่งอะ่ะ คือมันสูงมาก stat ร่างกายแม่งมันเวอร์เกินเว้ย ก็เลยรู้สึกว่าแค่ 2 อย่างเนี้ยแม่งก็มากพอแล้วนะที่ทำให้ไกเซอร์เนี่ยแม่งเป็นผู้เล่นที่แบบ มันเหนือ มากๆถึงมากที่สุดนะครับ แล้วมาถึงเรื่องที่ 3 อีก ก็คือไอ้ความสามารถที่มันติดตัวมันตั้งแต่เกิดของมันนี่แหละ อย่างเช่น Geyser Impact คือเราไม่รู้ว่ามันได้มาจากไหน หรือมันมีมันตั้งแต่แบบเกิดเลยหรือเปล่า แต่ตรงส่วนนี้คือไกเซอร์แน่นอนแหละว่ามันเป็นผู้เล่นนะครับที่อยู่ในสายเขาเรียกว่านะ สายเป็น learner ใช่ไหมเป็นสายเดียวกับอิซางิแต่ว่ามันดันก็คือ mindset มันเป็นสายนั้น แต่ว่าร่างกายมันอ่ะเป็นสวรรค์ประทานพรมาให้เว้ยก็คือ Geyser Impact แน่นอนแหละผมคิดว่าไกเซอร์ Impact อ่ะมันส่วนหนึ่งมันน่าจะได้จากการที่มันฝึกเตะไปเรื่อยๆนะครับ แต่คิดว่าคุณคิดจริงๆเหรอว่าแค่การฝึกเตะจะสามารถทำให้คนคนหนึ่งมีการตวัดขาที่เร็วที่สุดในโลกได้อะ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเว้ยคือมันได้เป็นพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับ เป็นท่าไม้ตายที่อันตรายมากๆนะสำหรับไกเซอร์ Impact นะ อ่ะมาต่อกันนะครับ อันนี้เนี่ยคือในส่วนอวยเนี่ยเราจบไปแล้วนะ เราจะมาในส่วนเทียบกันบ้างนะครับ ว่าทำไมไกเซอร์เนี่ยแบบลองเทียบกับคนอื่นดูนะว่าแม่งเก่งกว่าเวอร์กว่าจริงไหมนะครับ อย่างเช่นเอารายแรกเลยที่ผมพูดไป อิซังิโยอิจิพระเอกของเรา อ่ะแน่นอนแหละ อิซังิมีอะไร มี Meta Vision ระดับสูงกว่าอ่ะอ่านเกมเก่งกว่าอยู่แล้วไง ตำแหน่งที่อิซังิไปก็ดีกว่าได้อยู่แล้วนะครับผม แต่ลองดูที่เหลือเดการยิงเหนือกว่า แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เทียบด้าน striker เรื่องร่างกายก็กินขาด และไหนจะยังมีตาถึง 2 แบบ ซึ่ง Meta Vision ก็สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว มีประโยชน์ตลอดเวลา และเป็นระดับสูงอีกด้วย จนในระดับที่ว่าตามอิซังิเกือบจะทันหรือว่าทันเลยด้วยซ้ำ แล้วก็มี Predator Eye เอาไปเล่นเป็นเกมรุกก็ทำได้ ในตำแหน่งกองหลังว่ากันตามตรงแค่ร่างกายมันเปล่าๆ ก็มีประโยชน์แล้ว เอาไปเล่นแบบไลจิก็ได้ แล้วบวกกับ Meta Vision อาจจะเล่นแนวไอคุก็ทำได้ ไม่ใช่แค่นั้น อวยอีกอย่างหนึ่งคุณเห็นปะที่มัน improvise หรือว่าที่มันประดิษฐ์ท่าใหม่ขึ้นมาทันทีอ่ะ ไกเซอร์ Impact แบบส่ง คุณคิดสภาพถ้าเอามันไปเล่นเป็นกองหลังหรือกองกลางอ่ะ บอลแม่งมากองหลังอย่างเงี้ย มันกันด้วย Meta Vision และไอเขาเรียกว่าอะไรนะ stat ร่างกายสุดเวอร์ของมัน เสร็จปุ๊บแม่งส่งบอลกลับไปให้แนวหน้า ด้วยไกเซอร์ Impact คือส่งที่แม่งส่งข้ามสนามกลับไปแนวหน้าเลยหรือส่งไปกองกลาง แล้วใครมันจะรับทันวะที่เป็นฝั่งศัตรูอ่ะ คือแม่งบอลแม่งต้องโคตรไวเพราะการตวัดขาแม่งไวมากคือแบบ reaction time มึงจะแทบไม่มีอ่ะ คือมันครบเครื่อง มากๆถึงแบบระดับที่แบบว่า รู้สึกว่า มัน เวอร์เกินไปเว้ย คือแม่งโคตรสุดยอด คือมันเล่นทุกตำแหน่งแบบทุกตำแหน่งจริงๆนะเว้ยสำหรับไกเซอร์กองหลังอาจจะอ่อนที่สุดแต่ ลองให้อิซังิไปเล่นกองหลังดิ มีอะไรมี Meta Vision อย่างเดียว <laughs> มี Meta Vision อย่างเดียวนะครับที่เหลือก็คือไม่ได้ฝึกมาคือทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะสำหรับอิซังินะ มันก็คือจะแบบมันจะกลายเป็นอารมณ์ไอคูไม่ได้ไงที่ใช้ร่างกายเข้ามาบวกด้วยมันก็จะยากนะครับผมอ่ะลองเอามาเทียบกับแบบ striker ตัวอื่นบ้างรินอย่างเงี้ยรินคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่รินแม่งเก่งกว่าไกเซอร์นะเว้ยรินแม่งแบบมันเตะแบบโอ้โหมันทะลุทะลวงมาก คุณลองส่งลินไปเล่นเป็นกองหลังเทียบกับไกเซอร์ดู อย่างแรกนะการอ่านเกมไกเซอร์ดีกว่า ในการแบบว่าวิ่งเข้าไปคัดรับบอลอะไรอย่างเงี้ยหรือเข้าไปประกบอ่ะมันก็ต้องทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว physical ดูจากทรงก็สองคนนี้ก็คู่คี่กันมาอยู่ ก็คือแบบถ้าเทียบกันในตำแหน่งของกองหลังอ่ะไกเซอร์แม่งคือดีกว่าแน่นอน 100% เว้ย แล้วคือสมมุติว่าเป็นกองกลางบ้างอย่างเงี้ย ไกเซอร์ แม่งมันตามที่เห็นน่ะที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้แม่งมีลูกส่งไกเซอร์ Impact โคตรขี้โกง อย่างที่บอกไปมี Meta Vision ใช้ได้ทุกเวลาอยู่แล้วสำหรับ Meta Vision แล้วคือแบบ คุณอย่าคิดว่ามันส่งไม่แม่นนะเว้ยลินเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าถ้ามันมาเล่นแบบแนวซาเอะมันน่าจะเล่นได้ใช่ป่ะเพราะว่าความคมในการเตะมันอ่ะมันน่าจะสามารถเอามาใช้ในการส่งได้ด้วยแต่คุณดูไกเซอร์ ไอ้ไกเซอร์ Impact Magnus อ่ะ ทุกคนที่อ่านน่าจะรู้ดีนะว่าท่าไม้ตายนะมันเป็นท่าไม้ตายที่เวอร์ขนาดไหนและทำได้ยากขนาดไหนอ่ะมันต้องการความแม่นยำที่โคตรสูงเลยนะแล้วมันทำได้จริงในแมตช์อ่ะ ในแมตช์จริงอ่ะด้วยลูกส่งของคิโอระอันนี้ต้องให้เครดิตคิโอระด้วยนะครับ ซึ่งคือแบบ มัน คือใครจะมาบอกว่าความคมของการเตะไกเซอร์แม่งมันไม่แม่นเท่าลินนี่คือแบบ คืออาจจะจริงเพราะลินมันโชว์เรื่องความแม่นมากกว่าแต่ว่าจะบอกว่าน้อยหน้ากว่าเยอะนี่ไม่ได้เลยนะครับบวกกับ Meta Vision เข้าไปกองกลางไกเซอร์ก็เล่นได้ดีกว่านะครับกองหน้าอันนี้น่าสนใจเพราะกองหน้าลินมันจะสามารถแบบว่าเป็นตำแหน่งปกติของมันไงก็เห็นในมังงะอยู่แล้วโหมดข้างมันชนะไกเซอร์นี่เห็นกันซึ่งหน้านะครับว่าไกเซอร์สู้ลินไม่ได้นะครับผมตอนที่ลินเป็นโหมดข้างนะคือแบบว่ามันต้องใช้อิซึงิด้วยมันถึงจะพอหยุดได้นะครับผม ใช่ครับโหมดข้างแหละครับแต่คุณอย่าลืมนะโหมดข้างลินเป็นไงไม่สนหาเหตุเลยเพื่อนร่วมทีมอะไรเลยนะครับแล้วก็แบบวิ่งเลี้ยงเข้าไปเพื่อที่จะไปยิงเดี่ยวอย่างเดียวนะครับความเอาแต่ใจและอีโก้ขั้นสุดนะครับมันเลยกลายเป็นว่าประสิทธิภาพเนี่ยคือมันได้ความเทพสุดๆมาจริงแหละแต่ว่าหัวมันจะเริ่มไม่ค่อยบอกว่า make sense หรือมีอะไรเท่าไหร่นะครับมันเลยกลายเป็นว่าถ้าให้พึ่งได้ยังไงส่วนตัวถ้าผมเป็นผู้จัดการฟุตบอลหรืออะไรก็ตามยังไงก็ต้องเลือกไกเซอร์ป่ะวะระหว่างไอ้บ้าที่แม่งมีแบบว่าแบบมีสิทธิ์ที่จะแบบ ไม่สนเพื่อนร่วมทีมเลยแล้วก็เล่นเองคนเดียวอ่ะกับไกเซอร์ที่เรียกได้ว่าพอจะประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างโอเคแล้วก็แบบ ฟอร์มเสถียรมาโดยตลอดเลยนะครับแต่แค่จะมีช่วงที่อิซังิเนี่ยแม่งมาบังแสงไปประมาณหนึ่งพักใหญ่ๆเลยใช่ป่ะแต่สุดท้ายมันก็กลับเอาดึงฟอร์มตัวเองกลับมาได้ นะครับแล้วคือแบบ ถ้านับทักษะหน้าโกอ่ะแม่งก็เก่งพอๆกันอยู่แล้วและ striker อ่ะความสามารถหลักๆแม่งก็คือเลี้ยงลูกใช่ป่ะเลี้ยงลูกเนี่ยไม่เถียงอ่ะลินอ่ะเก่งกว่าอยู่ละแต่ว่าไกเซอร์นี่ก็ไม่น้อยหน้าก็เลยรู้สึกว่ามันครบเครื่องมากสำหรับไกเซอร์นะครับผม ก็ ท้ายนี้นะครับ อยากจะทิ้งท้ายว่าไกเซอร์เนี่ยผมบอกเลยนะว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้มันแบบว่าเอาพล็อตออกไปทั้งหมดเลยนะ แล้วแบบลองแบบว่าโยนมาแบบว่า simulation เป็นเหมือนแบบสถานการณ์ในโลกจริงอะ่ะ ผมมองว่าไกเซอร์เนี่ยแม่งแน่นอน 100%เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีสิทธิ์เป็น World Best Striker คนถัดจากโนอาอย่างแน่นอน หนึ่งในคนที่เป็นแคนดิเดต top top เลย เพราะมันครบทุกอย่าง ครบทุกด้าน ครบแบบครบเครื่องอ่ะ คือไม่เหลืออะไรที่ให้ต้องเพิ่มแล้ว ถ้าจะให้เพิ่มก็คือเรื่องการเลี้ยงบอลที่อยู่ในระดับที่ดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นไปอีกอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เหลือก็คือ มัน bug แล้วอ่ะ มันมีทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ไอการ improvise หรือว่าการแบบว่าออกแบบท่าต่างๆ ในการแข่งจริงทันทีเนี่ย เราก็เห็นมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ฉะนั้นด้านแบบว่าการแข่งจริงการพัฒนากราฟแม่งก็ขึ้นไปเรื่อยๆอีก ก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่นับว่าพล็อตเนี่ยคืออิซางิแม่งจะต้องเป็นเหมือนแบบว่า striker อันดับหนึ่งในอนาคตแน่ๆเลยประมาณนั้นน่ะ ผมให้เลยไกเซอร์เนี่ยแม่งของจริง แล้วอีโก้แกแม่งสุดและมันถึงด้วยนะครับ ก็เลยนั่นแหละนะครับ มาจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้เป็นไง ก็นั่นแหละนะครับ คิดเห็นยังไงอยากให้ผมมาอวยตัวละครอื่นต่อด้วยไหมเออนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากให้ลองอวยตัวละครไหนหรือทำคลิปวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวละครไหนก็พิมพ์กันมาได้นะ หรือให้ทำคอนเทนต์อื่นก็บอกมาได้นะครับผมคลิปนี้ก็ จะไปเอาภาพไหนมาบ้างก็คงเอาภาพไกเซอร์มัน 10 ล้านภาพมาแปะนั่นแหละนะครับผมก็ต้องขอบคุณที่มารับชมเป็นอย่างมากนะส่วนนี้ก็อย่าลืมเข้าที่ขอมานะผมขายรอบที่ 3 ล้านแล้วนะครับ ก็ส่วนนี้ขอไปก่อน ใครชอบคลิปนี้หรือก็ซับนะ สวัสดีครับ